สวัสดีค่ะ กองเวชกรรมป้องกัน กรมแพทย์ทหารเรือ ได้จัดทำวิดีโอสาธิตวิธีการตรวจหาเชื้อไวรัสซาโคทูที่ทำให้เกิดโรคโควิด-19 โดยการใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ATK ทั้งนี้เพื่อให้กำลังพลของกองทัพเรือสามารถตรวจได้ด้วยตนเองอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ ลำดับแรกควรทำความสะอาดพื้นที่ที่จะวางอุปกรณ์ด้วยแอลกอฮอล์ 70% และเช็ดให้แห้ง หลังจากนั้นล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์ 70% อุปกรณ์ที่เราจะใช้ตรวจก็คือชุดตรวจ Antigen Test Kit ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วย 1. ไม้สวอบค่ะ 2. หลอดน้ำยาค่ะ ซึ่งเราจะเปิดฝาเอาไว้นะคะเพื่อเตรียมใช้งานค่ะ จะมาพร้อมกันกับฝาปิดนะคะ อันนี้ให้วางไว้ข้างๆค่ะ 3. ก็คือแถบทดสอบค่ะ ค่ะ วางเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเก็บสารคัดหลั่งภายในรูจมูกของเรา แกะไม้สวอบออกจากซอง หลังจากนั้นจะทำการแหย่ไม้สวอบเข้าไปในรูจมูกของเรา ลึก 2-4 เซน และหมุน 5 ครั้ง หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมกับจมูกอีกข้างหนึ่ง ใส่ไม้สวอบที่เก็บสารคัดหลั่งแล้วลงไปในหลอดน้ำยา และบีบหลอดน้ำยาบริเวณปลายไม้สวอบ เพื่อให้สารคัดหลั่งและน้ำยาผสมกัน อันนี้หลังจากผสมกันแล้ว นำไม้สวอบ ใส่คืนที่ถุงใส่ไม้สวอบ หลังจากนั้นหยดน้ำยาลงไปบริเวณช่องหยดน้ำยาของแถบทดสอบ ปิดฝานะคะ หยดลงไป 3 หยดค่ะ หลังจากนั้นรอ 15 นาทีแล้วค่อยอ่านผลค่ะ หลังจากครบเวลา 15 นาทีแล้ว การแปลผลจากแถบทดสอบจะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่ 1 คือขึ้นขีดสีแดงที่ตัว C เพียงขีดเดียว แปลว่าท่านไม่พบเชื้อ แบบที่ 2 ขึ้นขีดสีแดงทั้งตัว C และตัว T แปลว่าท่านพบเชื้อ และแบบที่ 3 ขึ้นขีดสีแดงที่ตัว T เพียงขีดเดียว หรือไม่ขึ้นขีดสีแดงทั้งตัว C และตัว T แปลว่า ชุดตรวจ อาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือขั้นตอนการตรวจอาจไม่ถูกต้อง ต้องทำการตรวจใหม่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนของการทิ้งขยะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก โดยเฉพาะขยะที่มีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งของเรา ประกอบไปด้วย 1. ไม้สวอบ 2. หลอดน้ำยา และ 3. แถบทดสอบ เมื่อใส่ขยะครบแล้ว ให้นำแอลกอฮอล์ 70% ฉีดพ่นภายในถุงเพื่อทำการฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นปิดถุงให้สนิท ถ้าท่านไม่มีถุงซิปล็อก สามารถใช้ยางหรือเชือกผูกให้สนิทได้ เมื่อปิดถุงได้สนิทแล้ว ให้ฉีดด้วยแอลกอฮอล์ 70% ที่ภายนอกถุง หลังจากนั้นสามารถนำขยะอันนี้ไปทิ้งที่ขยะทั่วไปได้ตามปกติ จะเห็นได้ว่าการตรวจ ATK เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ด้วยตนเอง อย่างง่ายและรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ในการเฝ้าระวังว่าเราเป็นโรคโควิด-19 หรือไม่ หวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ